วันนี้เราจะพาไปเจาะหุ้นไซเบอร์ที่ร้อนแรงมากในปีนี้ครับ CrowdStrike Ticker C R W D หลังประกาศงบไตรมาส สาม ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบหก และผู้บริหารเพิ่งไปพูดบนเวทีใหญ่ U B S ด้าน Tech และ A I มีประเด็นสำคัญให้เราคุยกันเยอะมากครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้คนพูดถึง CrowdStrike เยอะมากจริง ทั้งตัวเลขโตแรง ทั้ง Net New A R R ที่พุ่งแบบสุด แล้วก็ราคาหุ้นที่วิ่งแรงจนหลายคนงงว่า มันยังไปต่อได้ไหม หรือว่าเริ่มแพงเกินไปแล้ว
เริ่มจากผลประกอบการก่อนนะครับ รายได้รวมไตรมาส สาม ประมาณ พันสองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์กำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก ดอลลาร์ หรือ เก้าสิบหก เซนต์ สูงกว่าที่ตลาดคาดนิดหน่อย
แต่พระเอกของงวดนี้คือ Net New A R R ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Net New A R R ทำได้ประมาณ สองร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ดัน A R R รวมไปที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เติบโตเร่งเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงกับที่ผู้บริหารเคยบอกเอาไว้ว่า ครึ่งหลังปีนี้จะเร่งตัวแน่นอน
นักวิเคราะห์ถึงบอกว่า นี่คือหนึ่งในไตรมาสที่สะอาดที่สุดของซอฟต์แวร์ องค์กรในรอบหลายปีเลยค่ะ
ครับผม และถ้ามาดูตัวเลขกระแสเงินสดก็ยังแข็งมากเหมือนเดิม กระแสเงินสดจากการดำเนินงานประมาณ สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ Free Cash Flow ประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก ล้านดอลลาร์ Margin อยู่ช่วง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลางๆ ถือว่าแน่นมากครับ
ได้ทั้งปีก็ปรับเพิ่มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บริษัทคาดรายได้ทั้งปีประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง สี่พันแปดร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ และรายได้ไตรมาส สี่ ประมาณ พันสองร้อยเก้าสิบ ถึง พันสามร้อย ล้านดอลลาร์ เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ยังเป็นภาพการเติบโตที่สม่ำเสมอเลยครับ
ทีนี้ถ้าจะเข้าใจ CrowdStrike จริง ๆ ต้องคุยเรื่องแพลตฟอร์ม Falcon ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ Falcon คือหัวใจทั้งหมดของ CrowdStrike เริ่มจาก Endpoint แต่วันนี้เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ รวม Cloud รวม Identity รวม Next Gen SIEM รวม LogScale รวม Charlotte A I ทุกอย่างอยู่บนระบบเดียว Single Agent Single Console ครับ
คนชอบมากเพราะว่าลง agent ครั้งเดียวใช้ได้หลายโมดูล ไม่ต้องกระจายหลายระบบให้วุ่นวาย
ใช่ครับ และผู้บริหารบอกว่าคู่แข่งหลายรายซื้อกิจการเยอะ แต่ระบบหลังบ้านไม่เคยเชื่อมกันจริง CrowdStrike เลยออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มตั้งแต่วันแรก
แล้ว Falcon Flex คืออะไรคะ เห็นหลายคนพูดว่าเป็นตัวเร่งหลักของปีนี้
Flex คือโมเดลสัญญาแบบ Commitment ครับ ลูกค้า commit งบก้อนหนึ่ง แล้วอยากเปิดโมดูลไหน ก็เปิดใช้ได้ทันที ไม่ต้องวนเรื่องจัดซื้อใหม่ เหมือนโมเดลคลาวด์ของบริษัทใหญ่
นี่แหละค่ะ ถึงทำให้ลูกค้าใช้หลายโมดูลขึ้นเรื่อย
ๆ ใช่ครับ ตัวเลข Flex แรงมาก Flex A R R ทะลุ พันสามร้อย ล้านดอลลาร์ และโตมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เกือบครึ่งของฐานลูกค้าใช้ หก โมดูลขึ้นไป และ หนึ่ง ใน สี่ ใช้ แปด โมดูลขึ้นไป
อีก Product ที่โตแรงมากคือ Next Gen SIEM ค่ะ
Next Gen SIEM โตเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดบริษัทแตะเกือบ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ และ CrowdStrike ได้เปรียบ เพราะมี Telemetry อยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่า Ingestion ซ้ำ ประหยัดเงินมาก ใช้งานง่าย และเร็วกว่า SIEM รุ่นเก่า
แถมดีลกับ เอ ดับเบิลยู เอส ก็ทำให้โตเร็วขึ้นไปอีกค่ะ
ถูกต้องครับ เพราะ Falcon Next Gen SIEM กลายเป็นตัวเลือกต้นใน เอ ดับเบิลยู เอส Security Hub มีข้อมูลจาก เอ ดับเบิลยู เอส เติมให้ล่วงหน้า บัญชี เอ ดับเบิลยู เอส ล้านบัญชี กลายเป็นท่อส่งลูกค้าคุณภาพดีแบบอัตโนมัติ
แล้ว Charlotte เอ ไอ ล่ะคะ
Charlotte เอ ไอ จากเดิมเป็นแชทบอท ตอนนี้กลายเป็นระบบ automation ของศูนย์ความปลอดภัย ลดเวลาสืบสวนจากระดับชั่วโมง เหลือไม่กี่นาที ลูกค้าหลายคนยืนยันว่าเร็วขึ้นจริง
แต่ผู้โจมตีเองก็ใช้ เอ ไอ เหมือนกันนะคะ บางเคสข้ามระบบหนึ่งไปอีกระบบหนึ่งไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ นี่คือเหตุผลที่ CrowdStrike บอกว่า ต้องใช้ เอ ไอ สู้ เอ ไอ และองค์กรจะมี เอ ไอ Agent เยอะขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดต้องมีความปลอดภัยชั้นใหม่รองรับ
งั้นมาดูมุมของอาจารย์เชแบบเต็มๆกันค่ะ หลังงบนี้อาจารย์มอง CrowdStrike ยังไงบ้างคะ
อาจารย์เชมองแบบขาขึ้นมากขึ้นครับ เขาบอกว่านี่คือหนึ่งในไตรมาสที่สะอาดที่สุดของซอฟต์แวร์องค์กรในรอบหลายปีเลยครับ
อาจารย์บอกด้วยว่าการเร่งตัวรอบนี้ไม่ใช่ฟลุกค่ะ
ใช่ครับ เพราะผู้บริหารกล้าการันตีว่า ครึ่งหลังโตอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และปีหน้าโตอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บนฐานที่สูงขึ้น บริษัททั่วไปไม่กล้าพูดแบบนี้ ถ้าไม่มั่นใจใน demand จริง
แล้ว Falcon Flex ล่ะคะ
อาจารย์บอกว่า Flex คือเกมเปลี่ยนธุรกิจ เพราะรายได้ Flex โต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าใช้หลายโมดูลขึ้น และ Recommit เร็ว ทำให้ Wallet Share เพิ่มแบบยั่งยืน
อาจารย์ยังชมว่าการเติบโตครั้งนี้ กว้างไม่ใช่แค่ Product เดียวด้วยค่ะ
ใช่ครับ ทั้ง Cloud ทั้ง Identity ทั้ง SIEM ทั้ง Endpoint ทุกโมดูลเติบโตพร้อมกัน นี่คือสัญญาณว่าสถาปัตยกรรม CrowdStrike ถูกต้อง
แล้วในภาพใหญ่ของยุค เอ ไอ อาจารย์ว่าไงคะ
อาจารย์บอกว่า พื้นผิวการโจมตีในยุค เอ ไอ กำลังขยายเร็วมาก องค์กรไม่สามารถป้องกันทัน ทำให้ CrowdStrike จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของความปลอดภัย เอ ไอ เหมือนที่ NVIDIA เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้าน Compute
ฟังดูเหมือนอาจารย์เชื่อว่าบริษัทจะโตอีกยามเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่เขาก็เตือนว่าราคาหุ้นสะท้อนอนาคตไปเยอะแล้ว ด้วย พี อี ระดับ สาม หลัก และ อี วี ต่อเซลล์ระดับ ยี่สิบ กว่า ต้องระวังความผันผวน โดยเฉพาะถ้าไตรมาสไหนโตช้ากว่าคาด
สรุปง่ายๆค่ะ CrowdStrike เป็นหุ้นคุณภาพสูง ติดเทรนด์ เอ ไอ และ Cybersecurity แต่ราคาก็แพง ต้องเลือกจังหวะดีๆ
ใช่ครับ ถ้าถือยาวได้ก็ยังเป็นหุ้นธีมใหญ่ที่น่าสนใจ แต่ถ้าจะเริ่มเข้าตอนนี้อาจจะรอช่วงย่อแรงๆก่อนจะปลอดภัยกว่าครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่ายังไงกับ CrowdStrike ในปีนี้ ยังน่าลุยไหม หรือว่ารอให้ราคาตั้งหลักก่อน
คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าในหุ้นนอกมอนิเตอร์